ผมว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของการค้นหาตัวตนของตัวเองให้เจอนะครับว่าเฮ้ยเรารักอะไรเราชอบอะไรนะครับซึ่งผมมองว่าการที่เราทำในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเนี่ยคือมันก็จะไม่เหนื่อยแล้วก็มันก็จะให้พลังเราทำไปเรื่อยๆแม้กระทั่งว่าวันนี้เราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเราอาจจะยังไม่ได้ไปถึงฝันที่เราวางไว้นะครับอันที่สองก็ผมว่าออกไปเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็น hard skill soft skill นะครับการที่เราไปเรียน soft skill บางทีเราก็เจอแบบเพื่อนๆที่อยู่ในวงการที่เขา มีมุมมองแนวคิดที่จะแบบมาสะกิดเราให้เราแบบออกมาจากจุดที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยหาทางออกไม่เจออย่างเงี้ยครับพี่มิกแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากฝากก็คือเรื่องของการมี integrity แล้วกันครับทั้งตัวเองทั้งคนอื่นทั้ง ธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการองค์กรอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำในสิ่งที่เราถนัดนะครับแล้วก็หาคนอื่นมาช่วยทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ได้ถนัดแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะเดินต่อไปได้เร็วขึ้นนะครับ